กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวแบตสำรองนะครับ วันนี้จะมารีวิวแบตสำรองของ Eloop นะครับ Orsen ห้าสิบสี่ กับ Orsen ห้าสิบห้า นะครับ ตัว ห้าสิบสี่ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนตัว Ew ห้าสิบห้า จะเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ โอเคทั้งสองตัวนี้มีน้ำหนักคล้ายๆกันเลยนะครับ เราจะไปดูข้อแตกต่างกันเลย ข้อแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับ Ew ห้าสิบสี่ เนี่ย ตัวนี้ความจุอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์แล้วก็ด้านหลังตัวนี้จะมีขาตั้งไปให้นะครับ ส่วนพอร์ตการใช้งานจะมีเพียงพอร์ตเดียวนะครับ ในส่วนนี้นะ การวางชาร์จนะครับจะอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเบาพกพาง่ายครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Ew ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เราจะมาดูพอร์ตกัน นี่นะครับพอร์ตการใช้งานจะมีทั้งหมด สาม พอร์ตนะครับ สอง พอร์ต ยู เอส บี เอ และ หนึ่ง พอร์ต Type C นะครับ Type C ได้ทั้ง in ทั้ง out เลยนะครับ ส่วนตัวนี้การวางชาร์จอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสองตัวนี้มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกการใช้งานได้เลยนะครับ ตัวเล็กนะครับราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวใหญ่ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ เป็น Facebook Fanpage ของ Strawberry Case ทุกสาขาเลยนะครับ รีบมาซื้อกันเลยนะก่อนที่ของจะหมดนะ บ๊ายบาย Strawberry Case รับซื้อขายฝาก iPhone ทุกรุ่นให้ราคาสูง